เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับ ถ่ายวิวท้องฟ้าทุ่งนายังไงให้ออกมาดูสวยไปเดี๋ยวทำให้ดู วันนี้มีให้สามเทคนิค
เทคนิคแรกคือการเลือกช่วงเวลาในการถ่ายช่วงเช้าคือหกโมงเช้าไม่เกินเก้าโมงส่วนช่วงเย็นคือสี่โมงไปจนถึงพระอาทิตย์ตกดินครับสองช่วงนี้คือเวลาทองของการถ่ายรูป
ครับ ส่วน ครับ
เทคนิคที่สองคือการถ่ายท้องฟ้าให้เป็นสีฟ้าการทำง่ายๆคือให้เพื่อนๆหันหลังให้กับพระอาทิตย์
วิธี
ยกกล้องขึ้นมาทำมุมเฉียง สี่สิบห้า องศา แตะโฟกัสและวัดแสงบริเวณพื้นดินกับท้องเคล็ดลับที่จะทำให้สีฟ้าสวยคือลดความสว่างลงเล็กน้อยส่วนภาพด้วยเทคนิคกดสามส่วนที่เคยแนะนำไป
ตา ฟ้า ตัดสัด
และนี่ก็คือภาพที่ได้
และ
เทคนิคที่สามคือการใช้เส้นนำสายตา ให้เพื่อนๆแบ่งทุ่งนาเป็นสองส่วนและถนนหนึ่งส่วนรูปนี้อยากเน้นท้องฟ้าเลยแบ่งท้องฟ้าสองส่วนทุ่งนาหนึ่งส่วนหลังจากนั้นให้ตัวแบบไปยืนบริเวณจุดตัด
ตา ส่วน หลัง
กดวัดแสงที่ตัวแบบถ่ายรูปออกมานี่คือภาพที่ได้
ถ่าย
เทคนิคสุดท้ายนี่แถมให้ครับเป็นท่าโพสที่ผมชอบทำในที่โล่งๆ
ครับ
ให้ตัวแบบไปยืนบริเวณกลางเฟรมแบบนี้
ให้
หลังจากนั้นให้กางแขนทั้งสองข้างออก
หลัง
กดวัดแสงโฟกัสที่ตัวแบบและนี่ก็คือภาพที่ได้
และ
ความรู้ดีๆมีเยอะแยะ ชอบไหมล่ะ กดหัวใจกดติดตาม ไป